Daily Hugs สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของพวกเรากันนะคะ
อืม เป็นไง เอมิพี่ชนะแกละ เพราะฉะนั้นเย็นนี้แกต้องล้างจานนะจ๊ะ
ด้วยความที่ฉันเป็นน้อง หลังจากแพ้ฉันก็ต้องทำตามคำสั่งของพี่ตลอด เพราะฉะนั้นฉันถึงเกลียดการเล่นเกมยังไงล่ะ
ยังเป่ายิงยิงฉุบ น้อยเป่ายิงฉุบ
ไม่ดันหลบได้ มา เอาใหม่
เป่ายิงฉุบ
รอดอย่ะ
มาอีกรอบ เป่ายิงฉุบ เป็นไงล่ะ
โหยกีวี่เขาให้ตบตอนชนะไม่ใช่ตอนเสมอ ไอขี้โกง
เขาเรียกแท็กติกจ้ะ มามาเอาอีกเอาอีก
ไม่เล่นด้วยแล้วไอ้ขี้โกง
โอ้โอ้รอบนี้ไม่โกงละมามา
ไม่เอา ไปเล่นกับเอมี่นุ่นไป
เอมิจ๋า มาเล่นด้วยกันไหม
ไม่ ฉันไม่ชอบเล่นเกม
จ๊ะจ๋ามาช่วยคุยหน่อยดิ ไม่งั้นแกต้องมาเล่นเกมกับฉัน
นะเอมี่เล่นกับเราหน่อยนะ
จะเล่นให้ก็ได้ แต่ถ้าฉันชนะต้องทำตามคำขอฉันหนึ่งข้อนะ
ถ้าคิดว่าชนะได้ก็มา
พร้อมนะ เป่ายิงฉุบ
หึคิดจะโกงฉันเหรอ ช่างอ่อนด้อยนัก
น้อยแน่ หลบได้เหรอ
มามามารอบต่อไป เป่ายิงฉุบ
ฉันชนะแล้ว อย่าลืมที่พูดไว้ด้วยนะ
ยายนี่มันตัวน่ากลัวของแท้เลยนี่หว่า กีวี่แกเป็นลูกครึ่งแบบนี้วิชาอังกฤษก็สบายเลยดิ
อืม ก็สบายแหละ
ถ้าบอกจ๊ะจ๋าว่าเราอยู่ไทยตั้งแต่เกิดแล้วทำไม่ได้เลย มันหัวเราะเยาะแน่
เอมี่แล้วแกได้กี่คะแนนอะ
ขนาดเราที่ว่ายทำไม่ได้เลยยังยี่สิบกว่า แต่สองคะแนนนี่มันเกินเยียวยาแล้ว
กีวี่เธอต้องสอนภาษาอังกฤษให้ฉันนะ
อืมได้จ้า
งานงอกละจะเอาอะไรไปสอนวะเนี่ย
กีวี่สอนภาษาอังกฤษให้หน่อย
เอาแล้วไง เริ่มทวงแล้ว เราจะบอกเอมิว่าเราก็ไม่รู้เรื่อง แต่เดี๋ยวก็จะโดนเอมิหัวเราะใส่อีก
ได้ได้ได้ แต่แกต้องเล่นเกมซูโม่นิ้วให้ชนะฉันก่อน แล้วเดี๋ยวฉันจะสอนให้
ก็บอกไม่ชอบเล่นเกม จะให้เล่นไม่ได้
นะนะนะ เดี๋ยวถ้าเธอชนะเราจะสอนให้เลย อ๋อเจ็บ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 พอแล้ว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 ไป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  มาขออีกตา โอ้เจ็บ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  โอ้ยโอ้ยเจ็บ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  โอ้เจ็บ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 พอแล้ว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  ใจยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ โอ้โหเอาไปเอาไปเอาไปยิงฉุบ ทำไมต้องเราด้วย แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ ยิงฉุบ
เอาล่ะนักเรียนได้เวลาทำข้อสอบแล้วค่ะ
มัวแต่เล่นเพลิน ไม่ได้ติวเลย ตายแน่ ตายแน่
หมดเวลาทำข้อสอบแล้วค่ะ
กีวี่ฉันได้สี่สิบแปดคะแนน แกได้กี่คะแนนอะเอามาดูหน่อยดิ
สงสัยฉันทำพลาดไปหน่อย
สิบจากห้าสิบเนี่ยนะ
อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าพลาดละ
เราขอโทษนะ ความจริงเราพูดไม่ได้เลยอะ โตก็โตที่ไทย เกิดก็เกิดที่ไทย พ่อเราก็พูดไทยได้อีก
สรุปโกหกฉันใช่ไหม
เอมี่เราขอโทษ เราเป็นเพื่อนกัน เราไม่โกรธกันใช่ไหมงองงองงอ ใจยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ โอ้โหเอาไปเอาไปเอาไปยิงฉุบ ทำไมต้องเราด้วย แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ ยิงฉุบ
ไม่โกรธก็ได้
ความจริงเราก็ไม่อยากโกหกหรอก แค่กลัวจะจ๋ารู้แล้วแล้วมันจะหัวเราะเราอะ
ฉันรู้ตั้งแต่แกย้ายมาสองอาทิตย์แรกแล้ว ฉันก็แค่ไม่อยากทำลายความมั่นใจของแกเฉยๆอะ
แล้วต่อไปฉันจะทำยังไง
กลัวอะไร เรามีจ๊ะจ๋าอยู่ทั้งคน อ๋อจะจ๋าเนาะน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 ะเนาะ
กีวี่เป็นไงบ้างเมื่อกี้
โอ้เจ๊เจ็บจี๊ด
เอาใหม่เอาใหม่ตั้งใจตั้งใจหน่อย
พอแล้วไม่ตัด
เอา
อยากช็อต feel อ่ะ
ทำไม
ฉันรู้ตั้งแต่
สองอาทิตย์แรกที่แกย้ายมา หกทับสิบสอง take หนึ่งสามสี่ action
ฉันรู้ตั้งแต่แกย้ายมาสองอาทิตย์แรกแล้ว
ครับ
ฉันก็แค่ไม่อยากทำลายความมั่นใจของแกเฉย
ทำไม
ๆฉันรู้ตั้งแต่ เออ กดถ่าย
ยังไม่ได้กดเลย
จะพร้อมนะ ทำไมอันนี้ขอ